ต้องหาเรื่องอีก มาเนี่ย โน่นโน่น กูก็เดินกูไปเรื่อย มึงก็ตามเช็ดไปเถอะ
เช็ดเช็ดเช็ด
ให้มันรู้ว่าใครจะชนะ สนุกจริงวะสนุกจริงวะ
เป็นอย่าเดินก็เดินไป
สร้างคนมันคือสวรรค์
เราก็จะเช็ดอยู่อย่างนี้ละ
ตามมาเลยเช็ดมาเลยเช็ดมาเลย
โอ้โหเล่นโอ้โห
กูก็ตามเลยตามเช็ด
เสาทำไมไม่หลบวะเนี่ย
เป็นยังไง ฮะจะบ่นอะไรกัน
เจ็บสิถามได้
ทีหลังต้องระวังหน่อยรู้ไหม
หัวหน้าสำนักไม่อยู่ตอนนี้ขาดอาจารย์หลี่เนี่ยสองคนเนี่ยดูแลสำนักวันนี้ข้าจะสอนเพลงเสือมังกรให้พวกเจ้าถ้าเรียนเพลงเสือมังกรสำเร็จแล้วก็ จะสู้ศัตรูได้ขนาด1 ต่อ 10ให้ล่อแรกง่ายๆทีเดียวเชียวเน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 ียว
จริงยังว่าแล้ว สำนักของเราเนี่ยมีชื่อเสียงมามากมาย
ทีนี้ข้าจะมาลองกับอาจารย์หลี่ให้ทุกคนดูเป็นขวัญตาสักสองเพลง
เพลงแรกเอาเพลงมังกร
เอาละเพลงเสือ
เบาๆนะเว้ย ไม่ได้ซ้อมมานานเบาๆอายขายขี้หน้าลูกศิษย์หมด
ต้องสอนเหมือนกัน
เฮ้ยเบา
เป็นยังไงฮะพอได้ไหม
บอกว่าเอาทำงานเบาๆหน่อยสิ
ไม่เลวใช่ไหม
เดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่เข้าไหนเลยเว้ย เป็นไงเป็นไงฮะ
โอ้
เฮ้ย บ้าหัวเราะอะไรฮะหัวเราะพ่อมึงเหรอ ของแค่นี้มันพลาดกันได้เว้ยเรื่องหมัดมวยเป็นของธรรมดา อาจารย์สอนมวยพวกแกน่ะ แกหัวเราะไม่ได้เข้าใจไหม ไอ้เจ้าโฟ เพลงหมัดมังกร กว้างใหญ่ไพศาลว่องไวดุเดือด พวกแกต้องทำให้ได้รู้ไหมดูท่าทางแบบนี้ แข็งแรงเอามาดีแล้ววันนี้จะสอนเพลงมังกรสักสองสามเพลงให้แกเห็น สกัดไว้เห็นหรือยังล่ะฮะสกัดบนสกัดล่าง ห้ามเปิด เอาละ ทุกคนเห็นแล้วเพลงที่หนึ่งเขาเรียกว่า มังกรขยุ่มแกะนะเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะเอายื่นมาว่าดีดีไม่ใช่หมัดนี้เราใช้หมัดโน้นอีกข้างหนึ่งนี่หมัดข้างนี้
โอ้โห น้องก็ไม่บอก
หลอกหลอกหลอก
โอ้โห เร็วจริงๆ
เปิดช่องว่างอีกแล้ว ไม่ได้สั่งให้สกัดยังสกัดได้ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าหมัดของข้านี่เป็นยังไงบ้างพอสู้กับใครได้หรือเปล่าว่าไงลูกศิษย์ เป็นไงบ้างลองตอบหน่อยสิ เยี่ยมมาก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 
โอ้ย แย่เลยโอ้ กระดูกกระเดี่ยวกู มันเดาไม่เหลือเลยโอ้
นี่โหตากล้องยังกับช่องสามเลย
เห็นน่าสงสาร
อ๋อ
ลูกมือลูกตีนมันอยู่นั่นแหละยันฟู แกไปเรียนมวย เป็นกระสอบทรายเขาแท้ๆเลยนะ อ่ะ ฉันสงสารแก เอายานี่ไปนวดไป
รูปบนรูปบน
แล้วมันจะค่อยๆหายเอง อย่าละความพยายาม ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นนะ
บนสั้น รูปบนมันลงไปแล้ว
ไม่ได้ตื่นเต้นครับหนังมันเต้นเอง
หนังเก่านักพากย์แกก็อย่างนี้แหละครับ
โอ้ยนั่งพักตรงนี้ก่อนดีกว่าโอ้ย นานๆจะได้ดูหนัง16สักทีมันก็อย่างเงี้ย
ดีมากดีมาก ขอบใจขอบใจ หัวหน้า ได้ข่าวว่าเมืองท่านมี ข้าราชการมีโรงจำนำมีโรงผีไม่ต่ำกว่า20 ล้านนะลูกชายก็น่าจะอ้วนพีเหมือนกับหมูลูกกินเลยแหม คือมาเป็นคนมีวาสนาน่ะคือไม่คิดจะหัดมวยออกกำลังกายบ้างแล้วหุ่นจะได้ดีบ้างต่อไปสักวันหน้าคงจะมีสาวๆมามองบ้างนะ
จริงสิ หัวหน้าชื่อพูดถูกแล้ว ก็เพราะเรื่องนี้แหละที่ข้าอยากจะให้ลูกชายของข้าเนี่ยมาเรียนวิทยายุทธแท้ๆกับเขาบ้าง
ดังนั้นมาหาถูกที่แล้วล่ะนะคือเมืองนี้เราไม่ใหญ่โตก็จริงแต่ว่าเรามีสำนักมวยที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้รับรองว่าลูกชายก็เราไปหัดแล้วต้องประสบความสำเร็จหุ่นสวยเพรียวงามเลยอ่ะพ่อคนสวยเลยเหรอ ลองดูก็ได้นะคุณชายไม่เชื่อก็ลองดูนี่สิครับนี่หุ่นแบบนี้เลย โอ้โห พ่อ น่าสนใจใช่ไหมพ่อผมอยากเรียนให้มันเก่งแบบนั้นนะพ่อส่งผมไปนะพ่อนะได้ไหมพ่อ
รีบมันลงได้ไงอ่ะ
เอาละ รับรองเรื่องนี้ไม่ยากแล้วนะอาจารย์จะจัดให้เรียบร้อยเลยนะ